สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดเมนูหมกหม้อปลากะแยงนะครับ อันนี้ผมก็ได้เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเทศวัตถุดิบเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันดับแรกเรามาเฮ็ดเครื่องปรุงกันเลยนะครับ ก็มีพริกนะครับ มีหอมแดงนะครับ ครับ เนี่ยเฮาตำเอานะครับ อันนี้ก็ตำละเอียด บางคนก็มักละเอียด บางคนก็บ่มักละเอียดนะครับ อันนี้สำหรับผมก็สิเอาพอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บ่ถึงว่าละเอียดหลายนะครับ จากนั้นเราก็สินำเครื่องเทศของเรานะครับ ที่เราตำเนี่ยนะครับ ไปคลุก ไปใส่ในชามที่เราได้เตรียมวัตถุดิบ ก็คือปลากะแยงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีใส่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดซอยไว้นะครับ แล้วก็มีตะไคร้ทุบนะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับ ที่เราผ่าไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหัวข่านะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็เป็นลูกโดดครับ ลูกโดดมักหลายก็ใส่หลายครับ จากนั้นก็มาปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็มีเกลือนะครับ เกลือใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็มีชูรสนะครับ เป็นผงนัวนะครับ ผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายนะครับ ครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ใส่พอประมาณนะครับ อันนี้ก็ใส่ปรุงไปก่อนนะครับ แต่ก็เฮาค่อยไปใส่ ถ้ามันรสชาติบ่ได้ก็ค่อยไปปรุงทีหลังก็ได้ครับ อันนี้ก็ใส่เพื่อหมักไปก่อนนะครับ แล้วก็มีที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกนะครับ คนอีสานต้องเฮ็ดกับข้าวอีสานต้องใส่ปลาแดกครับ จากนั้นเราก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อครับ หมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ อันนี้ปิดฝาหม้อไว้กันพวกแมลงวันนะครับ เฮาก็ระหว่างรอนะครับ เฮาก็มาเตรียมพวกผักนะครับ จะมีผักหอมนะครับ ผักต้นหอมหรือว่าต้นหอมนะครับ ก็หั่นเตรียมผักไว้นะครับ จะได้บ่เสียเวลานะครับ ต่อไปก็จะเป็นผักชีชีลาวนะครับ เฮาก็หั่นพอประมาณนะครับ ผู้ใดมักผักหลายก็ใส่หลายนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกะแยงนะครับ อันนี้ก็หั่น อันนี้ผมสิใส่หลายแน่นะครับ เพราะผมมักหอมๆ จะได้กินผักกะแยงนะครับ กินอีสานบ้านเฮานะครับ นี่เป็นผักอีตู่นะครับ ก็ใส่ทั้งใบนะครับ ใส่ดอกนำก็ดีนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับ เพิ่มความหอมไปครับ ต่อมาเฮาก็มานึ่งข้าวรอเลยครับ จะได้สุกพร้อมกันกับปลา ข้าวที่เฮาแช่ไว้นะครับ ก็เอาขึ้นนึ่งรอนะครับ นึ่งรอปลาเฮาสุกครับ จะได้กินข้าวฮ้อนๆ พร้อมกันกับปลาครับ กะปลาเฮาก็ได้เวลาแล้วนะครับ ปลาเฮาหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ มันใส่หม้อนะครับ หม้อที่ค้างไว้นะครับ เทใส่ไปเลย แล้วก็จัดปลาให้มันเป็นเรียงโตให้มันงอนะครับ มันจะได้บ่หักนะครับ ปลาจะได้สวยงามนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เฮาก็ชิมรสชาตินะครับ คันน้ำมันน้อยก็เติมน้ำไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วแต่คนมักนะครับ ก็ต่อไปน้ำเดือดเฮาก็ใส่ผักครับ ผักที่เฮาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับ รอให้ผักเปื่อยนะครับ หรือว่าผักหดลงไปจักหน่อยครับ ผักสุกก็ปิดแก๊สนะครับ จากนั้นเฮาก็ ข้าวก็จะสุกพอดีนะครับ ก็พลิกนะครับ ให้ข้าวมันสุกทั่วถึงนะครับ จากนั้นเฮาก็มาเตรียมใส่จานเลยครับ ปลากะแยงจะได้เป็นโตงามๆ นะครับ จะได้บ่หัก เฮาก็จะได้กินแบบแซ่บนะครับ เนี่ย ปลางามครับ ปลางาม ปลาเป็นโตคือเก่าเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาเฮาตักนำครับ คันเฮาตักให้มันหักมันก็หัก เฮาตักเป็นโตนี่บ่หักครับ งาม แล้วก็เอาน้ำครับ น้ำราดครับ ราดจากน้ำ อันนี้จะนัวครับ นัวแฮงน้ำอันนี้ แซ่บนำน้ำตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็มาใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าว ใส่ติ๊บนะครับ เตรียมเสิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว กินกันได้ครับ แล้วก็ตักปลากะแยงครับ ช่วงนี้ก็กำลังไข่นะครับ ไข่พอดีเลย ได้กินสมใจอยากนะครับพี่น้อง อันนี้รดน้ำไข่เอาเลย ไข่มันบ่สดปานใดครับ เพราะว่ามันแช่แข็งมา มันบ่ได้มาสดๆ คือจั่งอยู่บ้านเฮาครับ อันนี้ซื้อมาเอานะครับ ใส่กับลูกโดดครับ แจ๋วครับ